สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ อยู่กับบีเอ็มเลยนะครับเด้อ ตอนนี้เขาอยู่หนองสำขา
เจ้าเก่ารายเดิม
อันนี้มาปิกนิกกันเดี๋ยวหลายคนอยู่ตัวมา นี่ไฟกันก่อไว้แล้วครับ เมนูวันนี้มันปักเบ็ดกัน แต่อย่าลืมนะครับ เมนูของตายเขา
จีน
นี่จิ้มครับจิ้มหมู
<laughs>
ย่างนะครับวันนี้ เบิดมีเมนูเด็ดอยู่ สังเกตพอ ข้างที่เขานั่งนะครับ จะมีกระบอกไม้นอนอยู่นี่ มีไหนนอนหลามป่า <laughs> โอ้โอ้โอ้ยจะโดนปักเบ็ด <laughs> ลูกหมามากินเนาะมาเดี๋ยวจะมักจิ้มก่อนนะครับเนอะเอามักง่ายๆนะครับ พวกใส่ เกลือรสดีพวกอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ต้องไป มักอย่างมันหนักนะครับมันอยู่ในป่าใน กลาง น้ำหนองสำขานี่ก็บรรยากาศดีแมลง อากาศอบอ้าวอยู่ครับแต่คืนฝนตกน้อยแหละ
ตา ห่อน ลงมาน้อยมาก หมอกเหี่ยวจักจันเนี่ย
ตกหนัก <laughs> เหี่ยวจักจัน
เนย
แซ่ๆเนาะ
เสร็จแล้วก็หายไปเหมือนเดิม ชาวนาก็ต่างก็รอฝนคือมันหยุดมันจะเกี่ยวเข้านาปัง
อ๋อนาปังกำลังเกี่ยวเข้า
ครับ ช่วงนี้พอเลี้ยงเอก งานเร่งด่วน
งานหนักเนาะของเรื่องเอก
ครับ เพราะว่าฝนกลัวฝนจะตกห้ำเข้าบนอากาศ
เอกรถไถเขา โอเคครับเดี๋ยวจะแจ๊ะจิ้นแลจิ้นก่อนนะครับมัก แล้วก็จะย่าง รอทีมงานตั้ง ตอนนี้เขาอยู่ในสวนยางอยู่นะครับเดี๋ยวจะออกมาละนะครับ ลูกเบี้ยวกำลังแปลงก้าง ดินแข็งนุ่มปักยาก แปลงก้างให้หน่อยนะครับ เบียร์จะหีบแล้วครับ สูตรนี้สูตรลืมมันลงนะเบียร์เนอะมักนี่นะ นี่หมูเครื่องในพวกไส้พวกหมกแก้วเนาะ ยังเหลืออยู่นะครับเขาก็เนี้ยกันน้อยๆไปก่อนเดี๋ยวถ้าทีมงานเหลืออะไรก็ มักกำกำ แต่พูดครับตีรุ่นไม่ตำ <laughs> ให้รุ่นว่าจะเอาตัวขนาดไหนอ้ออี
อ่า
จิ้นติดมันจะดำ
คุยเตดแล้วมันปะ เลยต้องเจตอกแบบเมียงเมียง นี่
เบียร์ทำได้ทุกอย่างปะกัวก็เก่งหาปลาก็เก่ง นะครับ
เนาะ
นี่บรรยากาศขนาด แต่แลงมาช่วงนี้มันจะยุงจะนักหน่อยนะครับ ของเจ้าก็หันอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนหมอกจะตก เจ้านะ
ฟังเสียงนกเป็ดฮ้องกัน
นกเป็ดก็ฮ้อง จิบจิบจอบจอบ นกเขียดนะครับ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศบ้านนอกเฮานะครับ นี่นะ เสียงนกเสียงแมงสะปะ ยุงเริ่มมาก็เปิดไฟแจ้งเลยนะครับเนาะ ไปใกล้ตี้เฮานั่งล้ำก็บ่ได้นะ แมงนักเหมือนกันนะครับ มีถ่านเนาะ
ยังฮ้อนอะ มันถ้าขมสุกนี่ เอ้ย อาย สีเหลืองๆ
เมนูต่อไปเอาหอยจี่นะครับ
จี่หอย
<laughs> จี่หอย น้ำมันเขาเก็บไปก้อยเนาะ เดี๋ยวเนาะ
ครับ
ถามบ่ได้เก็บ
ก้อย ใส่ซอยพริกดิบแล้วก็
ต้มอีกอะ ต้มยำอ่ะ
ครับ
โอ้ ลืมไปเนาะ สูตรต้มยำ
เดี๋ยวสูตรต้มยำ เขาก็ลวกเหมือนกันครับ ลวกเนี้ย แกะ เสร็จแล้วก็ซอย ซอย ซอย
อ๋อ ต้มยำเหีย
มันก็เหมือนกับยำฮกแล้วเนี่ย
ต้มยำเหียหม้อ ครับ ก้อยเหียหม้อเนาะ หอย นี่คือหมูย่าง รอทีมงาน
เจธรรมดาลูก
เออ
โอ้โห พอแล้ว เออ ยังอะ
เออ เอา การต้มหอยเขาจะฮู้ยังไงว่ามันออกง่าย เวลาเขย่าออกเลย เพื่อฝามันเปิดอันนั้นกะ
ครับ
อ๋อ
แต่อีนี่ยังบ่ออกเลยนะ นี่นะ ที่มันอ้านี่คือว่ามันอ้วน
อ๋อ นี่ อ๋อ อ้อมกำ
ครับ เอาลวกเมินก็เหนียว ครับ
โอ้โห นี่ได้เลยกะ
ครับ เอาไปสะดุ้งน้ำ
อ๋อ ล้างน้ำกำ
ครับ สะดุ้งน้ำเย็นเนี่ยก่อน ไว้
ปากก็มี
ต้องปีนก่อน นี่
โอ้ แต่เนื้อมันแน่นแน่นนะ
ครับ หอยมัน หอยธรรมชาติมันจะเอี้ย ตุ้ย จูบตึ้มออกนี่ <laughs> สองตีนยันขาจูบกัน
<laughs> ลกด้วย เก่งด้วย เออ
ความแตกต่างของหอยนะครับเนาะ นี่ อันนี้คือว่าที่เขาว่าแป้งกันเนาะ หอยสีเหลืองนี่นะ หอยสีทอง โทษมันพอแล้วมันสะอาดครับ แต่งเอาเลยครับ ห้าตัว20 บาทวะดู อี้ก็ขายกันเนาะ
นี่นะ
เอ้ย
มันเอาตัวนั้นออกอย่างเดียวมั้ง
ครับ เอาหัว นะ ไว้
มันจะเสียบย่าง
อันนี้หอยเชอรี่ที่เฮาคุ้นเคยกัน กุเตีย มันจะดำ หอยดำ มันบ่ขาวโจ๊ะโพะนะครับเนาะ แต่ถ้าเฮาล้างดีๆ เนี่ย มันก็จะออกครับเนี่ย
อ๋อ
จริงๆ มันก็เหมือนกัน คล้ายๆ กัน แต่มาผิดไอ้นี่มันได้ แล้วก็ปาดหัว วัด ไข่มันให้มันดีก็บ่ต้องกินครับ มีหั้นเป็นบางคนเปิ้นเอาไว้กินเนาะ ผมเคยกำเดียว กลัวมันจะอันตราย
นี่เขาย่างเผื่อมันกรอบอะไรเนาะ
ครับ
โอเคครับ
ย่างให้มันกรอบ
เก็บน้อยๆ ก่อน เบ็ดจัดสักถังไว้ผูก ทำเมนู
แน่นอนจ้ะ
ครับ สุดยอด ไอ้เบียร์ ถูกครับ เบียร์ล้างผีเขียงเนี่ย
เดี๋ยวผีเขียงจะบ่ได้คาว
หมูย่างเขาก็ยังไม่ได้กินเลยนะ รอเจ้าหมูก่อนครับ นี่เป็นเมนูออเดิร์ฟ
เมามาคั่วหอยไหม้หมดเต็มหุ่น
จิ้น
จิ้นหมู
อันนี้ FC เบียร์นักแล้วเนอะครับ ก็เข้าก็เก่งเนาะ หากินก็เก่ง ขยันนะครับ นี่จะน่าจะปาไว้ ไอ้เบียร์ไปลุยตังเชียงรุ่งไปปะทีมงานนึกปุ้งก่อน
ครับ
เดี๋ยวเก็บแมงจอนก่อนเนาะ
ครับ
ปาขอยไปใส่แมงจอนเนาะ
เฮาเลยแมงจอนเยอะ
400-500 เพื่อเขาไม่เวทเขาก้อนเขานะครับ คิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานตังเชียงรุ่ง มันได้ละกันนะ แต่ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีเวลาได้ไปเหมือนกันครับ ข้าจึงได้เข้าครัวเนาะ
ครับ
ต้องเป็นหยังอ่ะ
เป็นหยัง มันบ่ใจ้คาว
เขาจะกินลองจิ้มตอนลวกมันนะครับ ลวกมาเอี้ยกับสุกแล้วมั้งเหรอ
ครับ
อ๋อ ใส่ยาฆ่าเชื้อไปหน่อย จิ้มน้ำจิ้ม
สุดยอด เอาแก๋งแลนมาแลก ยังบ่เอาเดี๋ยวนี้
เนื้อดี
มันกรอบ เอามากิ๋นนี่นะ ยิ่งถ้าเฮากั้นมะนาวไว้นะ เหมาะขนาดอะ มันจะกรุบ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 
มันดีแต่ มันออกสีเหลืองนะครับ น้ำหันเนาะ
นี่มันแป๋งสีเหลืองนะ
แป๋ง
ตลาดกำลังต้อง
FC ไหนสนใจนะครับ ตักมาเนอะ เดี๋ยวเฮาจะปรึกษากับไอ้เบียร์ว่า เก็บมาแล้วเฮาจะเอาไปลวกขนาดนี้นะครับ เฮาจะฟรีซแช่แข็งส่งนะเบียร์เนาะ
ครับ ได้อยู่
นี่จะหารายได้ให้ไอ้เบียร์ก่อน ช่วยกันนะครับ เพราะไอ้เบียร์แถวนี้มันนักอยู่เบียร์เนาะ
นักอยู่ นักอยู่
แล้วหอยนี่ก็รสชาติดีด้วย
เป็น
ใผบ่ลองบ่ฮู้นะครับ
ของธรรมชาติ
เอาไปทำได้ก้อยเนาะ เอาไปจี่ โอ้ เอาไปทำหลากหลายเมนู เดี๋ยวเฮาจะแนะนำการต้มยำสูตรตังเหนือนะครับ ต้องมีข้าวคั่วใส่ตวย ก็เหมือนจะได้ต้มยำนี่ ยำฮกเนาะ
ครับ เหมือนยำฮก
ก็เหมือนยำฮกวัวนะครับ แต่นี่เนื้อแน่น แล้วมันก็อยู่ในน้ำธรรมชาตินะครับ แถวนี้จะปลอดสารพิษนะครับ เพราะเปิ้นบ่หื้อใจ๊ยาเลย กำอั้นหอยคงจะบ่อ้วนอวบขนาดนี้ เดี๋ยวยังไงก็ขอปรึกษาไอ้เบียร์กำนะครับเนอะ นะครับ หาลู่ทางจะช่วยไอ้เบียร์จะมีรายได้เนาะ ส่งหอยขาย หรือจะเป็นคนส่งคนอย่างไอ้เบียร์นะครับ คอยติดตาม แค่ทุกวันนี้มันก็อยู่ในนี่นะ เปลือกนะครับ ยังบ่ได้แกะ ก็กิโล 90 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณกำๆ เนาะ เบียร์เนาะ
ครับ
โอเคครับ จะได้สนับสนุนน้องคนเนอนะครับ นี่คนขยัน ขยันหมั่นเพียร เก่งทุกอย่าง หอยเชอรี่เฮาบ่ส่งเนาะ
ครับ
หรือว่าหอยเชอรี่ก็ราคา
ครับ
หอยเหลืองราคาเนาะ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ ดีแน่นอน ได้กินแน่นอนนะครับ ทั่วประเทศ อันนี้หมักรสดีซอสนิดหน่อยเนาะ เบียร์เนาะ
อย่างนี้
โชยุ โชยุ ใส่ได้ ใส่ได้ เหมาะอยู่
ฮะ
เดี๋ยวน้ำปลานี่
เหมือนน้ำปลา
พริกไทยก็ได้
อ๋อ นี่ดีกว่า พริกไทยดีกว่า เพราะกับ
เสียบย่าง
เฉพาะรสดีนี่ก็ถึง
คอยติดตามเมนูนะครับเนอะ เฮาจะไปทำหื้อผ่อนะครับ FC เผื่อคนไหนสนใจอยากจะกินหอยสดๆ จากหนองสามขาเนี่ยนะครับ ลวกแล้วฟรีซเลยนะครับ แช่แข็งส่งนะครับ
ในตี้นอนแล้วนี่
โอ้ เสียบย่างจะได้กรอบหน่อย
เอาหื้อพริกไทย
ไอ้เบียร์ยังบอกราคาแต่นั้นเนาะ เดี๋ยวคำนวณมาก่อนนะครับ เพราะหอยสดก็ 90 บาทแล้วเนาะ เพราะมันตึงเปลือก แต่หอยเหนียวลวกแล้วเนี่ยนะครับ นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเนอะ เดี๋ยวไอ้เบียร์มันจะมาสรุปราคาให้นะครับ มันต้องไปทดลองดูก่อนว่า เวลาหอยกิโลเนี่ยจั่งแล้วมาลวกแล้วจะได้สักกี่ขีดเนาะ ก็มันเป็นลำรถจะได้กิโลตายเนี่ยเนาะ <laughs> ของดีนะครับ มันก็หายากอยู่นะครับ มันจะว่ามันมีนักแต่มันอยู่น้ำลึกหน่อย ดึกๆ มันถึงจะออกมานะครับ สุกแล้วเนาะ
นี่
โอ้
หนังกรอบเลยฮะ
เหมาะขนาด
โธ่
สุดอย่าง
อันนี้เมนูหอย
ใส่
อ่ะ เดี๋ยวซอยหญ้าใส่สักบุบก่อน เอ้ย หนู
ไส้ย่างกรอบเหมาะ
เนี่ย ไส้
ไส้ใหญ่
ไส้ใหญ่น่ะ ของใหญ่อันนี้
เนาะ
อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ เด้อ ชอบกับไส้ใหญ่ๆ อันนี้
ไส้น้อยมันขมเนาะ
ครับ เอ้ย ไส้น้อย ไส้อันนั้นน่ะ ไส้หวานนั่นน่ะ
เออ ไอ้ผมก็มักจะได้เหมือนกันนะ ไส้หวาน อ้าว เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวไปหื้อเจ้าตี้เจ้าแดนไปให้หน่อยหนึ่ง
โอ้ แน่นอนจ้ะ เปิ้นมักบ่าแก้วตัวเอง บ่าแก้ว
เจ้าตี้กะ มักบ่าแก้วเลยว่ะ
ขอปูขอปลาตั๋วโตๆ
อ่ะ นี่เอง เจ้าตี้กะ
ค่ะ
ตี้เอาวางตองวางหยังก็ได้
นะ
อ่ะ วางใบไม้
เดี๋ยวเอาใบ นี่เอาใบ กระเป๋า ผักใบ ผักหนองนี่ปัดโธ่ มันไปแตะมันหยัง
อ้าว กินกันก็ค่อยกินไปเนาะ นะครับ อากาศมันจะมืดหน่อย นี่ก็เป็นหอย นี่ครับ ย่างมาเรียบร้อยนะครับ ออกกรอบๆ หน่อย ออกงบๆ หน่อย
ถ้าเจอใส่น้ำจิ้มไอ้หยังวะ หม่าล่าเข้าไปนะ เน็ต
เออ หอยนี่นะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้นี่สูตรน้ำจิ้มหม่าล่าเลย เอาให้เจ้าตี้ก่อน
เออ ให้เจ้าตี้
ขอปูขอปลา
เออ มืออันเจ้าป้อหนองปง เอิ้นอันหนองสามขาก่อนนะครับ
ใช่ ไม่ใช่ลูกจิ้นที่ว่าอันใหญ่ๆ ยาวๆ นะ เออ มันดูมันเยอะนะ แต่ที่จริงก็มีห้าแก่นละ
เออ
แต่มันใหญ่ ไม่ลูกจิ้นมันใหญ่มันได้
มา แก้วกันสักหน่อยเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เอาไปนะกะ
บ่ตันแล้ว
ก็ได้ก็ฝากเบียร์คนนะครับเน้อ หัวหน้าบุญตานะครับ นี่อย่างเดียวจะได้สนับสนุนกันเนาะ
ครับ ตักมา
จะตีกันขึ้นแล้วเนาะ นี่เป็นไส้ใหญ่
เนี่ย ย่างเอี้ยเหมาะ ไส้ใหญ่นะ
เนาะ จะน่าเอาไส้ใหญ่อย่างเดียวเนาะ
อร่อยเหลือเปิ้นหมดละ
กรอบ
กรอบครับ
กินหอยกัน ทีมงานเมียด่า บงไต้ยังมาเตื้อ
หมดละ เมียล็อกหมดละ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ย่างหอมมันหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเขาใส่พริกไทยเข้าไป เดี๋ยวจะเก็บพริกแด่ขี้หนูกับแก่นไอ้ดีปลี เอามาดองไว้
เออเนาะ
หน่วยข่าเนาะ พริกแด่ ดองไว้
ย่างกรอบเป็นไงเลย หอย นี่ของหอยเหรอ
เชอรี่หอยครับ
เชอรี่กะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ไก่พันธุ์นะ
มันมีพันธุ์ของมันครับ ครับ
ออกสีเหลือง เปรียบเทียบกันเนี่ย หอยเชอรี่เปลือกดำเนี่ยมันจะออกสีดำๆ แต่นี่เปลือกสีทองนี่มันจะเป็นนี่ครับ
เดี๋ยวนี้หมอศักดิ์เปิ้นเพาะออกมานะครับ ลูกมันตี้ในบ่อหั้นเหลืองหมดเลย แก่นหมอกนี่ก้อยนี่ก้อยนี่ก้อยนี่ แต่แกเพาะเสร็จแกจะปล่อยหมดนะ ปล่อยลงตรงครับ กบแกเพาะแกก็ปล่อยนะ ดีไป ดีไปอย่างนะ
ยอดเนาะ
ครับ
เนาะ นี่ ตะกี้ก็ไปหาไอ้เล็กมา เล็กเชียงราย <laughs> เล็กแมคโคร นั่นอย่างก็ เสียเล็ก ว่าจะปิดแมตช์สุดท้ายแหละ แต่ไปแล้วมันเจอแต่ตัวน้อยๆ มันบ่ฮู้มันจะหมดหรือยังนะเบียร์
เดี๋ยวนี้มันเป็นแม่เพ้อแล้วครับ
เนาะ
ครับ มันจะ เดี๋ยวนี้มันพร้อมที่จะบิน ฝนพายุเข้าหาเนี่ย
ออกแน่
ต้องกลัวได้กินแมงมันหมดทุกคน ผมว่าจะอยู่ในห้วยในเวียงจะจัง
ออกหมดเนาะ
ครับ จึงได้กิน เดี๋ยวคือว่ามัน ดินมันยังแข็งอยู่ ต้องรอฝนหา
นั่นแหละ ถ้าว่าดินมันอ่อนเนี่ยคือมันจะ ครับ ทะลุออกมาเลยเนาะ
บุนออกมา มันปวดต้วงขยุกขยุกนั่นแหละ
ไข่ออกขนาดเนาะ
ไข่ออกขนาดนั้นอะ จริงมันออกแล้ว บ้านผมออก แต่มันออกเยอะ ฝนห่าที่ตกหนักๆ
เวียใส่เบ็ดมาเตียวเปียะหมดเนาะ เดี๋ยวปี้วันใจดีแน่นะครับ ปี้วันนั้นผ่อคลิปไปไหนดูน้อง สนับสนุนสักสองชุด ของผมก็ลุกหมดละ <laughs> เปียะหน้าหมดละ มันใจ๋ มันเปื่อยแล้วเนาะ มันใจ๋กับน้ำกับฝนกับแดด แค่บางที ขอบคุณล่วงหน้านะเวียเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ <laughs> อินดูเถอะ ทีมงานคนใหม่เขาสุดยอด แต่บ่ลืมนะครับ FC บางคนบางท่านก็บอกว่า เออ ลืมหมู่เชียงรุ่งละก้ายนะ ยังครับ ยัง เพราะมันมีเวลาได้ไปเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้อุ๋ยก็คงจะกักตั๋วอยู่ คงบ่กี่วันคงจะออกละ ติดโควิด ยามลูน ก็แต่คนซ่าขนาด <laughs> ติดโควิดว่าเนี่ยประมาณ 8-9 วันนะโทรหากัน
มาติดโควิดยามเฒ่านี่
ติดโควิดยามเฒ่า มันก็มันเสียเวลาเนาะ กับการกักตั๋วนะครับ
แจรถใช้หาย
เออ ไปหายไหนอะ
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
เสียเล็ก ที่ไหน นะ นั่นไง
ฮะ ออกเข้ามานะ
เออ
ฉันหลับก่อน
เมียจมละ
มาแล้ว ตึงวันเนี่ย
ทีมงานเมียจมแล้วดอยหลวง ใช่ปะล่ะครับคุณแจ
วันสองวันป้ากันเตี้ย ให้มันใส่หนึ่งกลาง
มาจิ้มไปละ จิ้นหมูปิ้งมันได้เนี่ยนะ หอยนี่ หอยปิ้งนี่ นี่แก้ว
ผัดเอานี่เนาะ มัน
โอ้ คุบยังมันคือเสียเล็กมาผัด จะมีลงคลิปครับ
พอไปมัน
อายเขา
พอไปหันจีก่อน
มีอะไรนะ
นี่อ่ะ ไอ้พวกแบบที่เขาไปส่งไอ้ไหนไอ้ ต่างดาวเนาะ อย่างนี้นะ
เล็กอุตส่าห์ไปเซาะป๋ามา ได้เรื่อง
เป็นเรื่อง
เดี๋ยวซอยจิ้นนี่เล็กกินนี่
กินจิ้นดีกว่า
กินหมู
กินเลย ป๋ามันคาว
จะไปใจ๋เบ็ดลืมใส่เหงื่อ
เนาะ
อิ่มไปใจ๋ตึงดี
เออ เนี่ย
ฝันก็จะคืน ใส่มันจันเป็นว่า เออ บ่ได้ใส่เหงื่อสักกำ
<laughs>
ยุงนี่มันติดกว่าเนาะ
มันงาม
กลัวมดงามนี่
ก็หายใจนี่มันตัวได้เนาะ ห้ามนอนใกล้ขุยมดงาม เอาเบียร์ซองน้อยๆ พอละ นี่เดี๋ยวใส่ถุงที่บ้าน เบียร์จะได้ไปกินข้าว ต้องไปหากับข้าว
เนื้อจุ่ม
มาจมนะ
หนู
โอ้ กาก็
เอ้ย ก็เสียมนี่ก็หา
เนี่ย
จกจับมาเตะเล่นเลยเหรอ
เฮาดัง เฮาใส่ไฟอะ ทำยุงอะ ยันเตะเฮาไปพิโลกเนาะ
อ๋อ ก็เสลียม
ไอ้ทำเบียร์ไปหนา ทำเบียร์ไป เดี๋ยวเราจับก็จับ กินเหล้าในสุด เข้าในสุด
เดี๋ยว
โคตรยุงเลยอะ
สมัยไปพิโลกเนาะ
ป่า แต่ละบาทเขาจุงเจอขาสั้นเนาะ จิโร่ขับมาไหนเบียร์ ปล่อยหมดเนาะ เงินเข้าเนี่ย
ก็ว่าฮับไปบุญเดี๋ยวฮับแล้ว
เมาเหลือเกิน
ใช่
จริง
ผมเมา
เดี๋ยวหาไปเผลิดท้องน้ำขาเถอะเดี๋ยวนี้ จะลงน้ำก็กลัว
มา
เป็นแผล โชกโชนหมูนี่
โทรศัพท์เนี่ยนะ
โอ้ย อยากกินให้กินปลาทอดไปครับเนาะ
นั่นนะ นึกว่าปลากระดีติ ก้าวไอ้แกงส้มใส่สายบัวนั่นนะ ไอ้ยันว่าทอดดีกว่ามันง่าย
ไอ้เสียงรถมาโบโบด้วยว่ะ ทอดเอาเองเนาะ มันง่ายดีเนาะ
มันง่าย
แกงใส่สายบัวมันเป็นการ
นี่
เป็ดก็ยังฮ้องปิ๊บๆ อยู่ เหลือสามคนแล้ววันนี้
อยากกินเหล้าสักแก้ว
ไอ้นวล นี่นะ เบียร์หลังรถมึงอะ
ฮะ
หลังรถมึงอะ
กะ โอ้
ในถังก็มีเหนือ ขวดยาวอะ
เออ ขอโทษ ขอโทษ
แก่เย็น ขอโทษ เจ็บอะ มันต้องงวงอะ
เออ ขอโทษ ขอโทษ ก็ว่าอยู่
ฮ้อนๆ ไหม เออ ใจเย็นๆ
กินมันได้เนี่ย
โอ้ กินบ่ได้ มันจะเป็นดอย แต่นะ
ดีนะ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปแมงมันมา เดี๋ยวหน้าเสียตาว่า
โอ้ เบียร์กัน
เอาสารแมงมันเนี่ย
เอาสารแมงมัน ตั้งหัวข้อจัดหม้อ
ใจกันถึง
ปะกับไข่เงียบมัน
แม่
วันนี้ทีมงานเมียไก่ <laughs> เมียไหนดอยหลวงเลย ปีจางๆ เนาะ เฮ้ย แล้วคนน่ะจะโดนกักตั๋วหมดอะ ห้ามออกบ้าน หลายคืนล่ำด้วยกันนี่ มันก็ม่วนดีนะครับ อยู่บ้านในบงใต้นี่นะ แต่มีความสุข มันก็หมู่เนี่ย บ้านลิงเหยา เบียร์เขา เสียเล็กนะ มันได้ถ่ายทำ ถ่ายแต่มันได้ลงมันได้เนอะ ปิดแมส <laughs> ปิดแมสแมงมันปี 65 บ้าก็ไม่ไอ้เงียบมัน
อวสาน
เลย โทรหา อวสานปี 65 แมงมันนี่เนาะ เอาละครับ วันนี้ก็มีเมนูเนาะ เบาๆ เนาะ ย่างจิ๊นหมู เครื่องในหมู แล้วก็หอยจี่
หอยจี่ จี่หอย สูตรเด็ด
พี่หอยนี่ หอยนี่เดี๋ยวรอไอ้เบียร์เป็นคำนวณกันนะครับเนอะ ว่าจะคุ้มบ่คุ้ม มันจะว่ากิโล 300-400 แล้วเอาเป็นลำรถได้กิโลก็บ่คุ้มเนาะ ก็เวียนเนาะ
จะไปสั่งนัก เพราะช่วงนี้หอยกำลังขาด เพราะโควิด
แต่ที่มันได้ตกลงราคาเลยเนาะ อู้เกินๆ เลย แต่เนื้อมันดีนะ
เนื้อ
สุดยอดเลย
เนื้อเหมาะ สุดยอด
โดยเฉพาะหอยที่ตัวแดงๆ เนาะ
ครับ
แต่สีออกสีทอง
สีทอง
อันนั้นนกปากห่างแขวนคอตายเก้าท่อน มีหอยกิน แต่เรา
เลย อู้ลำไป
ยังได้สัก
ไหน
มันแขวนคอตาย มีหอยกิน
นกปากห่าง
เออ
ดู นกปากห่างแขวนคอตายเนาะ มีหอยกิน
เฮ็ดให้หมูน้อยห้อยก็ท่อนสักเช็ดลง
เดี๋ยวนี้ ซึ่งคือว่าคนเขาจะเก็บเอาไปเพาะละ
เริ่มเลี้ยงแล้วเนาะ
ครับ
ครับ บอกว่าหอย
เลี้ยงละ
อย่างไร เพราะมันเป็นราคาหมดนะครับ มันน่ามันจะหายาก
มันจะหายากแล้ว
เพราะว่า
ถ้าเอาไปเลี้ยงนี่มันจะปลอดสารพิษเลย
พื้นที่ธรรมชาติมันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เดี๋ยวก็เริ่มถมตีนนงตีนนา แปลงบ้านแปลงจอง เริ่มขยายกันออกไปเนาะ โดยเฉพาะในเมืองนะครับ เปิ้นขยายติ๊กๆ เดี๋ยวมานอกเฮานี่ก็ออกเป็นหัวสวน หัวไฮ่หัวนาอยู่นะครับ แต่แหล่งธรรมชาติอย่างหนองเนี่ย หนองสำขา หนองหางโป่งเนี่ย มันก็ยัง เปิ้นก็ยังอนุรักษ์ มันก็ดี คณะกรรมการตั้งหมู่บ้านเฮาก็ดีเนาะ
แกงใส่ปลากระดี
เปิ้นก็อย่างไอ้ล้วนเขานะครับ เปิ้นก็เวลานี่เปิ้นก็ของบของหยังมากันเนาะ เปิ้นหลวงก็มาขุดลอกขุดหยัง บ่หื้อมันอุกมันทึบลงไป แต่หนองนี่เปิ้นขางเลยนะครับ บ่หื้อไป
มันเป่งกะขาง
เจ้าบ้านคนบ้านอื่นนะครับ มาหากินเนาะ คนเป็นหยังเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาเปาะๆ หลังจากเขาใส่เบ็ดมา วันนี้มาแก้มือหน่อยเบียร์เนาะ
ครับผม เดี๋ยวไปแหมรอบ
แต่ถ้าไม่ได้ลุยน้ำตัวสักคำว่า โอ้โห พอเลิศตะคืน ขาถลอก
ไอ้เล็ก จะเอาใส่ข้องลมปอมแล้วอ่ะ
ข้องบัดดีดิ
ข้องบัดดี
แต่เว้ยนี่เนาะ ดุกเนาะ
ปาด
กำนี่ก็มาแล้วข้องนะ ข้อง
บ่ใช่ มันยุบพอแล้ว จีนมันแข็ง มันเป็นปลาดุกด้าน
ปล่อยฮะ
มันจีดุกอุย เลยปล่อยไว้เถอะ
โอเคครับ
เฮามักลาบ
อันนี้ขอบคุณไอ้เบียร์เนอะ
ครับ
ขอบคุณเสี่ยเล็กเลย แวะเวียนมาแอ่วหากัน หมู่ทีมงานหมู่นั่นกัน ล็อกโดนล็อกคอกัน
แมงมันน่ะ
แมงมันเนาะ แมงมันเป็นตัวก้า
แก้ก่อน เดี๋ยว
แมงมันไข่เนาะ มีอยู่อีก
มีก่อน เดี๋ยวไปพูดก่อน ของเจ๊ส้มมัน จัดไป
เอา ว่ากันเนาะ คนเฮาต้องมีความหวัง <laughs> ฟิตเนสปี 65 นะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจครับ ชีวิตคนบ้านนอกครับ บ้าน
ตัวน่ะมัน
เพื่อนเล็กนะครับ กับเบียร์
มัน
กับทีมงานมีบงไตเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีน้ำมือคอยติดตามนะครับเนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สุดยอด